หลังจากที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ได้เผยภาพและข้อมูลชุดแรกไปแล้ว เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติหลายคณะก็ได้ประกาศการค้นพบกาแล็กซีซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมา ซึ่งการค้นพบนี้มาจากภาพถ่ายห้วงอวกาศลึกภาพหนึ่งของเจมส์เวบบ์นั่นเอง กาแล็กซีหรือดาราจักรดังกล่าวมีชื่อว่า Glass แซด สิบสาม มีมวลมหาศาลเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์หลายพันล้านดวง ทั้งมีอายุเก่าแก่อย่างน้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปี ซึ่งเท่ากับว่ามันถือกำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงหรือจุดเริ่มต้นของจักรวาลเพียง สามร้อย ล้านปีเท่านั้น ส่วนกาแล็กซีเก่าแก่ที่สุดที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเคยบันทึกภาพได้ก่อนหน้านี้ ได้แก่กาแล็กซี จี เอ็น แซด สิบสาม ซึ่งถือกำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์บิ๊กแบง สี่ร้อย ล้านปี ทำให้กาแล็กซีโบราณดังกล่าวถูก Glass แซด สิบสาม ล้มแชมป์ไปโดยปริยาย ด้วยอายุที่เก่าแก่กว่าถึง หนึ่งร้อย ล้านปี อย่างไรก็ตามแม้แสงจากกาแล็กซีเก่าแก่ที่สุดจะใช้เวลาเดินทางถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปี กว่าจะมาถึงกล้องตรวจจับรังสีย่านใกล้อินฟราเรดของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ ทว่าตำแหน่งที่อยู่จริงของกาแล็กซีดังกล่าวในปัจจุบันจะอยู่ห่างออกไปถึง สามหมื่นสามพัน ล้านปีแสง เนื่องจากการขยายตัวด้วยอัตราเร่งของเอกภพ ดอกเตอร์โรฮัน ไนดู ผู้นำทีมวิจัยจากศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ฮาร์วาร์ดสมิธโซเนียน ค้นหาร่องรอยของกาแล็กซีอายุเก่าแก่ที่สุด โดยใช้วิธีมองหาอนุภาคของแสงหรือโฟตอนที่ถูกไฮโดรเจนในห้วงอวกาศดูดกลืน ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อโฟตอนอยู่ในย่านความยาวคลื่นอินฟราเรดระดับหนึ่ง โดยจุดที่เกิดการดูดกลืนโฟตอนจะสามารถนำมาคำนวณเพื่อบอกถึงตำแหน่งที่อยู่ของกาแล็กซีดึกดำบรรพ์ได้ หลังจากการค้นพบในครั้งนี้ทีมผู้วิจัยยังมีแผนจะใช้งานกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์อีกครั้ง โดยเตรียมจะใช้อุปกรณ์วิเคราะห์สารจากสเปกตรัมของแสง เพื่อให้ทราบถึงคุณสมบัติต่างๆ รวมทั้งอายุและตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอนของกาแล็กซีนี้ต่อไป กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์สามารถบันทึกภาพใหม่ของดาวพฤหัสบดีในย่านรังสีอินฟราเรดด้วยความคมชัดสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งภาพดังกล่าวจะเผยถึงข้อมูลและรายละเอียดใหม่ๆ ที่ทำให้นักดาราศาสตร์เข้าใจดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดวงนี้มากขึ้น ภาพมุมกว้างที่บันทึกในครั้งนี้ได้เผยให้เห็นดาวพฤหัสบดีในห้วงอวกาศ โดยมีแสงเหนือและแสงใต้เรืองรองออกมาจากขั้วทั้งสองของดาวทั้งมีลำแสงที่เกิดจากการเลี้ยวเบนของแสงใต้สว่างเป็นพิเศษ นอกจากนี้ภาพดาวพฤหัสบดีในมุมกว้างยังเผยให้เห็นวงแหวนจางๆ ที่ตามปกติจะมองเห็นได้ยากมาก เพราะมีความสว่างน้อยกว่าดาวพฤหัสบดีนับล้านเท่า ทางด้านซ้ายของภาพนี้ในระนาบเดียวกับวงแหวนยังสามารถมองเห็นจุดสว่าง ซึ่งก็คือดวงจันทร์บริวารขนาดเล็กสองดวง คืออมันเทียและอดรัสเทียได้อีกด้วย ส่วนจุดสีขาวมัวอื่นๆในมุมซ้ายล่างของภาพ คือแสงสลัวจากกาแล็กซีอันไกลโพ้น กล้องเจมส์เวบบ์ใช้อุปกรณ์ เนียแคม ซึ่งเป็นกล้องบันทึกภาพรังสีอินฟราเรดย่านใกล้สำหรับการถ่ายภาพดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ แต่เนื่องจากสายตาของมนุษย์ไม่สามารถจะมองเห็นแสงในย่านอินฟราเรดได้ จึงมีการแปลงข้อมูลความยาวคลื่นอินฟราเรดที่ปรากฏให้เห็นเป็นสีต่างๆ โดยช่วงคลื่นที่มีความยาวมากกว่าจะออกไปทางสีแดง ดังเช่นแสงเหนือแสงใต้ที่บันทึกได้ในครั้งนี้ในขณะที่ช่วงคลื่นซึ่งสั้นกว่าจะออกไปทางสีน้ำเงิน ส่วนภาพที่ซูมเข้าใกล้ดาวพฤหัสบดีทั้งใบจนสามารถมองเห็นรายละเอียดของกลุ่มเมฆและพายุหมุนได้อย่างชัดเจนนั้น มาจากการซ้อนข้อมูลภาพที่บันทึกไว้ในแต่ละชั่วขณะหลายพันรูป เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดของดาวพฤหัสบดี ซึ่งหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูง พายุหมุนตรงจุดแดงใหญ่หรือ Great Red Spot ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสบดีที่เราคุ้นเคยนั้น ในภาพใหม่จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์กลับเห็นเป็นจุดสีขาวสว่าง เนื่องจากมีการสะท้อนแสงอาทิตย์เกิดขึ้น ซึ่งแสดงว่าพายุหมุนขนาดยักษ์นี้มีกลุ่มเมฆและหมอกควันลอยอยู่ข้างบนที่บรรยากาศระดับสูงมาก จึงมองเห็นในย่านรังสีอินฟราเรดเป็นสีขาวเช่นเดียวกับบริเวณเส้นศูนย์สูตรของดาวส่วนจุดและแถบต่างๆที่เห็นเป็นสีดำนั้น คือบริเวณที่มีเมฆหมอกปกคลุมน้อย ศาสตราจารย์เทียรี่ฟูเช่จากหอสังเกตการณ์ดาราศาสตร์กรุงปารีส หนึ่งในทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้ดูแลกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์บอกว่าภาพนี้เพียงภาพเดียวก็สามารถรวบรวมและสรุปความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของดาวพฤหัสบดีเอาไว้ได้เกือบทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่โครงการศึกษาระบบดาวพฤหัสบดีของเราต้องการจะทราบ ทั้งเรื่องพลวัตของดาว องค์ประกอบทางเคมี วงแหวนของมันและดวงจันทร์บริวารของมัน กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นดวงตาคู่ใหม่ของมนุษยชาติที่ใช้สอดส่องสำรวจจักรวาลนั้น ที่ผ่านมาถูกคาดหวังให้ตรวจจับแสงเลือนรางจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ชนิดเฉียดเข้าใกล้จุดกำเนิดจักรวาลหรือเหตุการณ์บิ๊กแบงเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีก่อน แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามไปคือประโยชน์ของกล้องเจมส์เวบบ์ในการสำรวจสิ่งใกล้ตัวที่ยังคงเป็นปริศนา อย่างเช่นระบบสุริยะของเรานั่นเอง ไม่กี่วันก่อนหน้านี้มีการเผยภาพรังสีอินฟราเรดของดาวเนปจูน ดาวเคราะห์บริวารที่อยู่ห่างไกลดวงอาทิตย์มากที่สุด ซึ่งภาพที่บันทึกไว้โดยกล้องเจมส์เวบบ์นี้ถือเป็นภาพใหม่ล่าสุดในรอบ สามสิบสาม ปี นับแต่ยาน Voyager ทู บินเฉียดเข้าใกล้ดาวเนปจูนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ภาพนี้อาจจะดูแปลกตาไปจากภาพดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์สีฟ้าที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เพราะคราวนี้ดาวเนปจูนเรืองแสงสีขาวจางๆ แต่สามารถมองเห็นแถบฝุ่นละอองและน้ำแข็งบริเวณเส้นศูนย์สูตร วงแหวนหลายชั้น รวมทั้งดวงจันทร์บริวารเจ็ดดวงจากทั้งหมด สิบสี่ ดวงได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงจันทร์ไทรทัน ดาวบริวารขนาดใหญ่ที่สุดของเนปจูนนั้น ส่องสว่างเจิดจ้าคล้ายดาวฤกษ์เลยทีเดียว เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าก๊าซมีเทนในบรรยากาศของดาวเนปจูนดูดซับแสงในช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรดไปบางส่วน ทำให้ความสว่างของดาวดูหม่นมัวลงเล็กน้อยในสายตาของกล้องเจมส์เวบบ์ ในขณะที่น้ำแข็งบนดวงจันทร์ไทรทันกลับสะท้อนแสงอาทิตย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แลดูสว่างยิ่งกว่าดาวเนปจูนนั่นเอง นักดาราศาสตร์ที่ใช้งานกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์บอกว่าความพิเศษของภาพดาวเนปจูนใหม่ล่าสุดนี้ อยู่ที่การมองเห็นรายละเอียดที่ยานอวกาศหรือกล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นเก่าไม่สามารถจะมองเห็นได้ โดยข้อมูลจากช่วงคลื่นอินฟราเรดที่มีความยาวคลื่นมากกว่าเดิม เผยให้เห็นรูปแบบการไหลเวียนของก๊าซและพายุหมุนที่อยู่ลึกลงไปใต้บรรยากาศชั้นบน รวมทั้งแถบสว่างบริเวณเส้นศูนย์สูตร คล้ายกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีซึ่งต่างก็เป็นดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่อยู่บริเวณรอบนอกของระบบสุริยะ คุณสมบัติส่องทะลุทะลวงกลุ่มฝุ่นและก๊าซหนาทึบของกล้องเจมส์เวบบ์นอกจากจะช่วยไขความลับที่ถูกปิดบังอยู่ภายในเนบิวลาต่างๆแล้ว ในกรณีของระบบสุริยะเอง กล้องเจมส์เวบบ์ได้ช่วยให้การสำรวจส่วนลึกของดาวเคราะห์ก๊าซที่เต็มไปด้วยพายุหมุน ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้มาก่อนกลับมีความหวังขึ้นมานอกจากการบันทึกภาพซึ่งเผยให้เห็นโครงสร้างของดาวที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นอยู่ กล้องเจมส์เวบบ์ยังสามารถวิเคราะห์สเปกตรัมของแสงดาว จนทราบได้ว่าองค์ประกอบของบรรยากาศมีแร่ธาตุชนิดใดปะปนอยู่บ้าง ซึ่งอาจจะบอกได้ด้วยว่าดาวดวงนั้นมีสภาพเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ในกรณีที่พบไอน้ำหรือออกซิเจน และล่าสุดกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ได้บันทึกภาพดาวอังคารเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายน ซึ่งช่วยเผยข้อมูลอุณหภูมิพื้นผิวหลายส่วนของดาวที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในแต่ละช่วงของวัน อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาเรื่องฤดูกาล ภูมิอากาศ และความเคลื่อนไหวของพายุทรายที่แสนโหดร้ายบนดาวอังคารได้ จากภาพจะเห็นได้ว่าในบริเวณที่แสงอาทิตย์กำลังส่องไปถึง พื้นที่ซีกเหนือและขั้วทั้งสองของดาวจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าส่วนอื่น ซึ่งอาจเหมาะต่อการสำรวจหาสถานที่ตั้งอาณานิคมเพื่อการอยู่อาศัยในระยะยาวของมนุษย์ ส่วนผลวิเคราะห์องค์ประกอบในบรรยากาศดาวอังคารด้วยอุปกรณ์ เนียสเปก ของกล้องเจมส์เวบบ์นั้น แม้จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าบรรยากาศดาวอังคารเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่แต่ความละเอียดเหนือชั้นของกล้องเจมส์เวบบ์ได้ช่วยให้ทราบถึงสัดส่วนระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซชนิดอื่นๆ รวมทั้งไอน้ำ คาร์บอนมอนอกไซด์ และไฮโดรเจนคลอไรด์ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นเพราะกล้องเจมส์เวบบ์ได้ทำการวิเคราะห์องค์ประกอบของดาวอย่างทั่วถึง ตั้งแต่ชั้นบนของบรรยากาศลงมาจนถึงพื้นผิวดาวด้านล่างในคราวเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ยานโคจรสำรวจหรือหุ่นยนต์ตระเวนสำรวจไม่อาจทำได้ทำให้เกิดความหวังว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์จะช่วยไขปริศนาเรื่องร่องรอยก๊าซมีเทนบนดาวอังคาร ซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันมีอยู่มากน้อยเพียงใด และเป็นหลักฐานยืนยันถึงสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์สีแดงนี้จริงหรือไม่ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะ ว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์จะมอบประสบการณ์การศึกษาห้วงอวกาศอะไรให้กับมนุษยชาติต่อไปอีกบ้าง